เดี๋ยวทำมะม่วงแช่อิ่มกันนะคะ เอามะม่วงเบาใต้มาทำมะม่วงแช่อิ่มค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้สวนสารพัดกล้วยอยู่บ้าน ทำ มะม่วงเชื่อม มะม่วงเชื่อมเบาใต้ <laughs> มะม่วงเบาใต้แช่อิ่ม <laughs> มะม่วงเบาใต้แช่อิ่ม แล้วอันนี้คือ พุดจีน ลูกพุดจีนนะคะ เอามาทุบแล้วก็แช่ในน้ำ แช่ให้เขาเป็นสีเหลือง ทุบแล้วก็แช่ในน้ำนะคะ โอ้ย แตกกระจายหมดเลย ปอกแล้วก็ แช่ในน้ำเกลือนะคะ นี่คือน้ำเกลือนะคะ มะม่วงเบาใต้ของเรา ปอกเปลือก แล้วก็แกะเมล็ดออกเรียบร้อยแล้วนะคะ แช่ในน้ำเกลือ เดี๋ยวจะแช่ในน้ำเกลือไว้สักหนึ่งคืนนะคะ มะม่วงเบาใต้แช่อิ่มค่ะอาตาเอ๋ อันหนูไปไหนแต่เช้าอะครับ วันนี้อะย่านาทำกล้วยตากไม่ได้เลย ตากกล้วยไม่ได้ดูฝนลงอีกแล้ว วันนี้ย่านาไม่ได้ทำกล้วยตาก ไม่ได้ตากกล้วย ดูชี้น่ะ ดูชี้น่ะ เอาไว้ เอาไว้ หนูไม่ใส่หมวกอะครับ ทำไมหนูไม่ใส่หมวกอะครับ หืม ทำไมหนูไม่ใส่หมวกหืม อ่ะทำไมหนูชอบหันหน้าหนีกล้องอะครับ ฮะ หนูเป็นเด็กขี้เหร่อะครับ หืมขี้เหร่เหมือนย่านาเลยเนาะ <laughs> โอ้ย no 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 no.